สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆคนที่ชมคลิปนี้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูระบบแลกเปลี่ยนของเซิร์ฟจีนกันนะครับ เป็นระบบที่เขาจะให้เราดูโฆษณาเหมือนเซิร์ฟไทยแหละนะ แต่ที่ผมจะพาดูในวันนี้คือมันมีของอะไรที่เขาแลกกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะในเซิร์ฟจีนนะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ไปที่ร้านค้า ก็ระบบแลกเปลี่ยนของจีนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมรูปกล่องของขวัญ นี่เลย ระบบนี้เซิร์ฟไทยก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่มันมีอะไร 50% up อะก็ที่มันบอก 50% นี้นะครับ มันบอก มันได้ เหมือนว่ามันจะได้ลูกบอลตัวนี้เพิ่มอีก 50% นะครับ กับการดูโฆษณาครั้งหนึ่งนะ ก็ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนชิ้นส่วนนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นส่วนของ เจ้าชายมังกรเนาะใช่ไหม ผมพูดชื่อถูกใช่ไหม ก็คือเป็น skin ที่ผมใส่อยู่นั่นแหละนะครับ ตัวนี้เป็น skin 1 วันนะครับของเจ้าชายมังกร อันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับ นี่ก็ชิ้นส่วนเนาะ นี่เป็น skin 1 วันนะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลย ไม่มีถาวรนะ เซิร์ฟจีนไม่มีถาวร ก็เป็นวันกับชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นของนะ เป็นชุดแต่งตัวนะครับ นี่ ชุดตกแต่งต่างๆอยู่ช่องนี้นะ ก็ชุดที่มันมีเฉพาะตัวหนังสืออย่างเดียวนี่คือถาวร ส่วนที่มีตัวเลขนะครับก็จะเป็นวันเนาะ ตามนี้เลย นี่คือระบบแลกเปลี่ยนของเซิร์ฟจีนนะ นี่ก็ถาวร ถาวร ถาวรนะครับ ก็ดูนะครับว่าใช้ลูกบอลเท่าไหร่นะ ในการแลกแต่ละครั้งนะครับ โอเค ชุดแต่งก็มีประมาณนี้ แล้วก็สัตว์ขี่นะครับ ซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยมีสัตว์ขี่ที่เยอะมากนะ โอเค มันไม่โหลดภาพนะเมื่อกี้ ก็นี่เลย นี่คือชิ้นส่วนสัตว์ขี่นะครับ เซิร์ฟไทยในตอนนี้มันจะมีมา2ตัวนะ ก็คือมีแมวน้ำกับ รถตุ๊กๆ ซึ่งแมวน้ำนี่เพิ่งอัปเดตมาทีหลังเนาะ ก็รถตุ๊กๆมันเข้ามาก่อนนะครับ เซิร์ฟจีนในตอนนี้ก็จะ ประมาณนี้เลย มีสัตว์ขี่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ชิ้นส่วนสัตว์ขี่เนาะ ก็มีห่วงยางหงส์นะครับ ก็ ครั้งก่อนผมเคยพูดไปว่ามันเป็นห่วงยางเป็ดนะ ขออภัยด้วยนะครับ หงก็หงเนาะ แล้วก็มีรถตุ๊กๆนะครับ เซิร์ฟไทยก็มีเนาะ รถตุ๊กๆคันนี้นะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนเอาไปแลกนะ แล้วก็มีกระรอกบิน แล้วก็มีช้าง มีวัวนะครับ วัวโชคดีเนาะ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับสัตว์ขี่ในเซิร์ฟจีนนะ มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นของจิปาถะนะครับ ของใช้ทั่วไป ก็เป็นของที่มันก็ให้เยอะอยู่นะ ของแรกมันมีเยอะมากนะครับ ซึ่งของพวกนี้มันได้ฟรีนะครับ เราไม่ต้องเสียตังค์นะ เพียงแค่เราดูโฆษณาให้เขานะครับ แต่ผมคงดูโฆษณาให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโฆษณาจีนนะ แล้วก็เวลาผมคลิกเข้าไปดูเนี่ย มันจะเด้งออก คือมันจะหลุดไปเลยอะ่ะ เหมือนกับว่าระบบมันตรวจจับเจอนะครับว่าเราไม่ใช่คนประเทศเขานะครับ แล้วมันก็เด้งออกนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ นี่คือเหมือนจะเป็น ระบบอีกรูปแบบหนึ่งนะ ที่มาแทนระบบการหมุนกาชาของไทยอ่ะ ก็ เป็นน่าจะเป็นระบบลุ้นหวยอ่ะ ลุ้นเหมือนกาชาบ้านเราแหละนะครับ แต่มันคนละรูปแบบกัน ก็ตามนี้นะครับสำหรับระบบแลกเปลี่ยนของเซิร์ฟจีน ซึ่งก็เป็นระบบที่เราจะได้ของฟรีมาใช้นะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ของไทยก็มีนะ ลองไปเล่นของไทยดูก่อนนะครับ ของไทยก็โอเค ของก็มีเยอะอยู่นะครับ แต่สัตว์ขี่มันจะมีน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ สิ่งที่หายไปนั่นก็คือแมวน้ำนะครับ เซิร์ฟไทยมันจะมีแมวน้ำแต่เซิร์ฟนี้ไม่มีนะครับ ตามนี้เลยนะสำหรับ ระบบแลกเปลี่ยนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพามพามพะดำพัมพามพามพาม